สวัสดีครับ เอส ไอ ที สเตชั่น ครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำวิธีการกู้โพสต์นะครับ ที่เราได้ทำการลบออกไปแล้วนะครับในเฟซ โดยในคลิปนี้ก็จะเป็นการทำผ่านที่จากมือถือกันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับก็ให้ทุกท่านนะครับเข้าไปยังส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook บนมือถือของเรากันได้เลยนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับก็จะเข้ามายังหน้าแรกของ Facebook นะครับ หลังจากนั้นให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของโปรไฟล์นะครับ ซึ่งจะเป็นรูปเราอยู่ในหน้าแรกนะครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามายังหน้าโปรไฟล์ของเรากันนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของตั้งค่าโปรไฟล์นะครับ ซึ่งเป็นจุด สาม จุดนะครับ ตามที่ลูกศรได้ทำการชี้ไว้ และคลิกกันเข้าไปได้เลยครับ เมื่อคลิกมาแล้วนะครับ ก็จะเข้ามายังในหน้าของการตั้งค่าโปรไฟล์กันนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของเมนูนะครับ ที่เขียนว่าคลังกันได้เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเข้ามายังหน้าคลังนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เราทำการเลือกโพสต์นะครับ ที่เราจะต้องการกู้คืนนะครับ โดยที่ผมจะเลือกเป็นโพสต์อันนี้นะครับ โดยทำการโดยให้เราทำการติ๊กเครื่องหมายถูกไปยังหน้าโพสต์ที่เราจะต้องการกู้คืนกันนะครับ เมื่อคลิกเสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ และทำการให้เราทำการคลิกไปที่กู้คืนกันได้เลยครับ เมื่อคลิกกู้คืนนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมาโดยถามแล้วว่าเราต้องการที่จะกู้คืนโพสต์อยู่หรือไม่ครับ ก็ให้ทำการคลิกไปที่กู้คืนกันได้เลยครับ เมื่อเราคลิกกู้คืนเสร็จแล้วนะครับ ก็ในการกู้คืนก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะพากันไปตรวจสอบในส่วนของการกู้คืนโพสต์นะครับ ก็ให้เราไปที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าก็จะมีในส่วนของโพสต์ที่เราได้ทำการกู้คืนมาเมื่อสักครู่นะครับ ก็จะมาอยู่ในหน้าโพสต์ของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปแนะนำวิธีการกู้คืนโพสต์ Facebook ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ในส่วนของ เอส ไอ ที สเตชั่น นะครับ ก็ขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ